ว้าว ไม่ต้อง ชิยูดีเฟนส์ ยังไม่กดรับเจ้าเลยลืมกดเมื่อกี้ โอ้โอ้วัด ไม่ใช่เก้า กด E อย่างรวดเร็ว ฝ่ายสอบตัวไปนะ
いつでもいいよ。
ท่าใหม่ของชุด11เลยเนี่ย
勝利の
反撃する。
見ててね。タオちゃんの勝ち。
貧弱ね。さあ、燃やしましょう。
極上の流れ星。
What โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ดูเลือดตายเลยเหรอ
風のままに。
ว้าว ให้กดเพื่อใช้เข้าสู่สถานะไลท์ กดอันนี้ค้างเหรอ
剣に刺す。
ว้าว
雲を照らせ。剣が邪悪を打ち、この意は天をしのぐ。この剣たちがあなたを導くわ。
โอ้ my god
剣よ我に従い、天をかけよ。天を断つ。よっ。生命剣気、宮殿を裂く。ほっと。
このまま
白き乾燥、白き虹が弧を描く、日輪を貫く。凍れる川を砕く。はあ。風が行く。よっ。
ไหนวะ ให้ดูอันติเมต
ここは私が。
แป๊บนึง
光明を切る。流れる雲のように。冷たき光。はあ、流行よ。暁を照らしなさい。
มันต้องไอ้นี่ก่อนวะเอาใหม่ดิ
タオちゃんに任せタオちゃんルール。光が瞬く。白き乾燥の知らせ。雲を照らせ。
น่าจะรู้อัลติเมทก่อนมาวะ ถ้ากดไปเอ้า
剣が邪悪を打ち、この意は天をしのぐ。雪明かり。
เออ
よっ。
แรงมาก
雲を照らせ。
แรงเกินไปไหม
光明を切る。
กดค้างปึ๊บเข้าสู่สถานะอ้าว
風が行く。安心しなさいよね。
โอ๊ะ ดูท่าวิ่ง โอ้ย
ここは私が。白き虹が弧を描く。日剣よ我に従い天をかけよ。
แค่ลองตัวนี่ก็ใช้เวลาไปอย่างนาน เปิดเลยดีกว่าไม่ต้องมาทำเพลง What?
クランプスの黒枝から来たサオちゃんです。
แจกเยอะจริงๆ แนะนำซื้อเลยศูนย์ แต่ประเด็นคือเราไม่มีนี่ดิเราต้องใช้นี่เศษมาแลกอีก ร้านค้า ประกาศ โอเคดูให้หมดถ้ามันไม่ต้องขึ้นแดง ครับครับครับ 539มันว่าเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะ อ๋อตัวนี้มันเอ้ยตัวไหนใหม่ โอ้ยต้องมี เปิดแบงบูก่อนเลย แบงบูไม่ต้องบูไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย ดี เอานักฟิล์มล่วงหน้า เราต้องซื้อฟิล์มให้ถึง 10,000 เหรอ 50,000 ฟิล์มนี่กี่บาทวะโหต้องเติมนี้ดิ Holy shit อ๋อ เฮ้ย โอ้ได้เลยไม่หลุดด้วย
剣先はいつだってあなたの敵に向いてる。
เมื่อกี้มันได้ดูแอนิเมชันก่อนต่อไปก็ อาวุธประจำตัวสินะ พูดสคริปต์เลยรัวๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอัปเดตไปยังวะเนี่ย น่าจะยัง ยาตกค้าง ถ้าหลุดนี่จบเลยนะ มันแพงด้วยเวรกรรม มันต้องสคริปต์เพื่อความเพื่อที่เราจะได้ไม่ เจ็บเวลาโดน ไม่หลุดว่ะ เอาจำตัวเจ้าได้ป่ะ ก็ดีนะเดี๋ยวดูก่อนมันจำเป็นหรือเปล่า
ダオちゃんの価値ちゃんと見
姉弟子が手伝ってあげる。
オペレーター番号2493が受け止まはいはい。お手伝いしてあげるよ。
ไม่มีอะไรแทนได้เลย นี่แทนก่อนแล้วกัน
ダオちゃんの価値ちゃんと見極めてね。
แต่ก็ไม่หลุดนะ เจ้าจัง แล้วก็ศิษย์พี่ไหนพี่เอ้ยเห็นไหม หน้ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ถึง แล้วก็จัดทีมเลย แล้วก็จัดเรียงหน่อยใหม่แล้ว
火力上げちゃおっか。
何かあったらちゃんと私に言いなさいよね。
オペレーター番号2493。
姉弟子が手伝ってあげる。
ยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มแล้วกัน
姉弟子が手伝ってあげる。
มี static เหลืออยู่10อันกด เอเจนต์
お客様、きっと楽しいお仕事の話ですよね。
いいぞ。
何か。
護衛、私に命令を。
俺はまだまだ強くなれる。 <laughs> そう焦んなくてもいいっすよ。なんすか。
แล้วตัวของ
<laughs> そう焦んなくてもいいっすよ。なんすか。
よう、プロ棋士。
เจ๋ง
何か困りごとか？なんで店の中でもグラサンなんだって聞かれたんだけどよ。なもん、かっこいいからに決まってるだろうが。何かあったらいつでも頼りな。
本日はどんな風味の曲をお求めでしょうか。
อ๋อก็กำหนดออฟไปแหละเออ
もうお帰りですか？
ทีมชื่ออะไรดีนี่ จะจัดก่อน
オペレーター番号2493が承ります。姉弟子が手伝っ。お客様、はいはい。お手伝いしてあげるよ。
เจ๋ง
オペレーター番号、お客様、きっと楽しい。
人は強し飯。
ご命令を。
戦場と台戦場と台所、どっちにお呼びだ？
はいはい。何だお。
support ต้องตั้งหน้าสิ
姉弟子が手伝ってあげる。
4 ทีเรียบร้อย ตั้งค่าอะไร อื่นๆเอฟเฟกต์อ๋อ ลองใช้แบบคำนวณรอบดูน่าสนใจดี ไม่ใช่ได้ข่าวว่า กด L ดู กด V นี่เราสามารถเชาะนี้ได้แล้ว อุ๊ โอเค